สบายดีทุกคนเป็นยังไงกันบ้างเนาะเป็นยังไงกันบ้างเนาะมีผู้ใดโศกดีโศกมานบอกค้าเมื่อนี้เนาะเมื่นนอนดี้กะเป็นวันหวยออกนะทุกคนมีผู้ใดโศกดีเน,ะนะี่ยเนาะหลังจากหวยออกแล้วเนาะมีผู้ใดมานมานบอกค้าเนาะ <S <S ผู้ใดถือรางวัลกะยินดีด้วยนะคะผู้ใดได้สมใจปรารถนากะสาธุนํำเนาะ ได้โศกมาแน่นาะพี่นนอะมาเล่าสู่กันฟังในเด้อเนาะเมื่อนี้กะแวะมาทักถ่ายหลังหวยออกนะคะเนาะเพราะว่าผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วเนาะทุกคนเนาะก็คือดีใจนําคนที่ถือก็แล้วกันเนาะคนที่ได้รางวัลก็แล้วกันเนาะมันพูดได้ไดู้้าได้กะมาเล่าสู่กันฟังในเด้อทุกคนเนาะพู้ได้โชคดีเนาะแ้วกะเมื่อนี้กะ แวะมาทักทายหลังหุยโอกนะทุกคนเนาะหลังจากทีเท่เขายุดไร้เมื่อแล้วลาค้คนกะทามข่าวทามข่าวเข้ามาอยู่เนาะ <c oughs> ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะทุกคนนะยังไม่ทํางานเหมือนเดิมดนั่นแหละเนาะยังคือเก่าอะไรทุกคนนะคอยกเกาเมื่อยคือกันคอยก็อยากทามคืนมาซชมเจ้าบวมเมื่อยกว่าทามคอย <c oughs> ขางบ้านคือกันอันตรางเฮื่อนนี่คือกัน จะพวงบ้านไม่ทํางานเนอเครงพัวเครงเมียเนาะพ่อเมียเมียกระทำพ่อผัวพ่อกระทำแม่มาแรงเมีย,ม,ย,ม,ยมากพ่อไม่ทํางานเหรอเรามาแต่ทํางานเนาะผัวกรบอยู่บัดมืออยู่ในตลาดเงือนนี่ผัวกรเไรพัวผัวเพิ่นได้เหตุงานคือกันผัวเพิ่นปิเหตุเป็น,ปนข้าวต้มขนมขายเนาะเหตุข้าวต้มมัดขายเนาะยังเว้นกันนะนอนเบิกทั่วถัดอยู่ข้างล่างนี่แหละ พ่าเป็นเดียวกับข่อยบ้านนักกระทำข่อยคู่มือคู่มือแต่กะข้าเจ้ากะบ้านไม่ได้เช่าข่าวไม่ได้ซื้อเนอ้ฮู้คือกันบ้านข้าเจ้านะกะ็อยู่ไปวันเดือนหล่อนกันสี่โมซ้ำเฮาปันไดดอกนาะกเมือนี่กะมาอัปเดตข่าวทั้งบ้านนะทุกคนข่าวทั้งบ้านบางคนกระทวมา เห็ดงานกับโบเมื่อเห็ดหน้าโอ้คนาหนัน,หน่ะเลยเนาะบเห็ดงานกับโบเมื่อเห็ดหน้าันไหนจ้องก้องคือกันว่าโบเมื่อเห็ดหน้านะกะไม่ได้ช่วยลวเลยเนาะทุกคนเนาะบได้เมื่อเห็ดเงินกับบได้ส่งเมื่อไห้เห็ดหน้าเลยเนาะพี่แต่สาวหลาเป็นคนส่งไปนี่นะเอาจริงๆเลยสาวหลานี่ให้ทั้งขาวิขาโยคากินอืมทุกอย่างแหละขาเนามันขาอย่างอยู่ดำสาวหลาแล้วก็ ผู้อยู่บ้านช่วยกันปีนี้คือปองนี่ถือว่าปีนี้ถือว่าสุดๆเลยบ่ได้ส่งเงินเมื่อจ้างคนนําหน้าเลยปีนี้นะอาลีิจังเลยเนาะเลยเว้ากับอันน้องๆเด็กน่อยอยู่เฮือนว่าเมื่อยเมื่อยจมมื้อไ้เมื่อยมโอยเมื่อยเด้ก็บ่เมื่อยเด้ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวๆนํานาแล้วสิเลี้ยงหมูกระทะดอกเว้าไปจังซี่ พอเป็นกำลังใจให้คนดํานา <c oughs> กะเออสิกินมูกกะหะบอรหรือว่าสิกินนันข้าวปุ้นทําซาลาเปานะกินมูกกะหะเลยเน,นาะคุณวารอก,ก่อนนะทุกคนเนาะรอดํานาแล้วจึงกินร <c oughs> อจักหน่อยนะให้ให้โอกาสคนหาเงินก่อน <c oughs> คือกำลังปรึกษากันกับน้องสศราหละอย่างน้นพ่อไม่ใหญ่บอกว่าสิ่งเดือนไม่อยากไปหาหมออีกแล้วว่าไม่ใหญ่ไปหาตะโมบมาดิกินหมูกระทะนะวยเขาด้วอันสีส่งเงินไปเลี้ยงหมูกระทะเด็กหน่อยอยู่ว่ากินคือเก่าและะ้วลว่ะกินคือเก่าแล้ววันนี้อ้ยบางวันหันป่วยยังจุดหันเจ็บหนีอยู่มาดิกินนะพ่อบเล่าโมกะทะค่ะ คิดคือเก่าเพิ่นว่าคุยกันวางหั่นกะตั้งความหวังให้เด็กน้อยว่าสิเลี้ยงหมูก็ท่ากะตรัสแหลทุกคนเดี๋ยวปรึกษากันกับน้องสาวหลาก่อนเนาะว่าสิเอาจังได๋กะยกันกับน้องสาวหลาเนาะเดี๋ยวๆๆจคุยกันเพราะว่าคุยในกลุ่มเนี่ย กะว่าหลายคนแล้วก็ทับซนกันหลายหลายคนหลายถ้าวว่าก็เศร้าหลาสองคนเนะาะจังปรึกษาจังตกลงกันจังสิสงเงินเมื่อนะกะ่อยกันกันกบเศร้าหลาปรึกษากันกน่อนว่าจะเป็นจังใดเนาะเป็นกำลังใจให้คนเห็ุงานเห็ุการแล้วกับเป็นกำลังใจให้คนทางบ้านด้วยนะเพราะคนทางบ้านนี้ ก่อนจะได้กินเข่าแต่ละปีนะทุกคนดำหน้านะเสนเหนื่อยคือสมัยแต่ก่อนนะสมัยคู่มือที่เหนื่อยมื่อยอยู่แต่ว่ารถไทนานคนไทนะก็จะเมื่อยอยู่แต่มันมันจะเล้วเร็วกว่ากว่าเ้าไถควายคือสมัยตะก่อนเนาะสมัยตก่อนนะนนนะพี่น้องเอ้ยไถควายแล้วมันบริเลีวง่ายๆได้คอยสิบอ่ไหายคนเมื่อยเลยนะเห็นหน้านะ แต่ละปีปองจำได้นะตอนยังหน่อยนะแต่ละปีเห็ดหน้าแล้วนะเห็ดหน้าจะคล้องแล้วนะมันยุธ์นะทุกคนนะไม่ใหญ่เนี่ยเราเป็นคนหักหนองไส้เราตำานาจะคล้องแล้วแล้วก็ฮุกไปซอยหนองไส้ผู้นั้นซอยหนองไส้ผู้นี้มีหนองไส้อยู่สองคนคือลูกขาเจ้ายังหน่อยนะน,น้องนะ่องอ่ะถี่เป็นลูกของหนองไส้แล้วนะเขายังหน่อยก็ยังซอยพ่อเมีเขาพ่อท่านหลาย คือเฮือนนี่แล้วฮุบขยงไปไปซอยเขาซอยผู้นั่นแล้วละะ่ะค่ะฮุบขยงไปซอยผู้นี้อืมบ่ได้บม่ได,ดกก้พักผ่อนได้ตะกี้เห็นานาผู้ซอยผู้นั่นซอยผู้นี้พอใหญ่มาจากหน่วยเขาใหญ่แล้วอืมเฮือนไต่เฮือนเนื้อเนะขาใหญ่แล้วเขาสามารถดูแลพ่อเมียเขาได้แล้วเขาก็ับดำเนินชีวิตเขาได้แล้วรับเขาก็เลยไปซอยเขาแล้วเนาะ แล้วก็ไปสอยอ้ายแบบน,นี้นะ <c oughs> อ้ายที่มีขอบครัวใหม่ออกมาลูกกันยังหน่อยก็ไปสวยอ้ายได้แบบน,นี้หลังจากตึก่อนก็ไปสวยเขาหน้านะไปสอยน้องสายแม่ใหญ่มาสักพักหนึ่งแล้วกันทั้งนั้นลูกใหญ่ไปเลยเหตดหน้าได้ไปละก็ไปสอยอ้ายได้แบบนี้อ้ายนี่ลูกน้อยอ่านลูกนี่้อยเว่ากัะปิกระป๊อกขึ้นมาเหตดหน้าบุฮันได้สนะุ่มแขวยก็ไปสอยอ้าย,ายคือคือซูเมอร์นี่กะ ั็มีบ้างที่ซอยกันนะแต่ว่าจะโบนักคือตะกี้เนาะควาสือมือนี่ไพกกะมีรถไทยน้าแล้วมันเห็ดแล้วมันก็รวดเร็วและอีกอย่างสือมือนะน้องๆเขารวยหมดแล้วเนะาะเขาจ้างคนดำนาเป๊บเดียวไว้หยากล่ะสือมือนะ่ะคือสมัยตะกี้โอ้มันยากเน้อมันยากอีสำหรับข่อยเหงกันยากเลยเห็ดแร้วหรอกได้พักเลยพอเน,นี้ยไป ตรนตรนตรนนางขะเจ้ากว่าสิได้ใหญ่ามาเป็นคนประนีกระอ้ยพี่นางเองลำบากลำบนหยาดถุกหยาดเซนเข็นตะกี้นะ <c oughs> <c oughs> การเห็ดหายเห็ดหน้านะ่ะลำบากจริงๆนะทุกคนนะ เห็ดหน้าแต่ละปีนะบางปีนี่เขาพ่อกินนะทุกคนเพราะเขาเขาใจสมัยตะกี้ว่าเป็นยังเขาพอกินาะวอาจจะเป็นหัวลูกลายหรือเปล่านะเขาบอกงามหรือยังใดก็บ่ฮหูสมัยยังหน่อยนะเพราะเงดเด้เงดเขาพ่อกินในลังปีเพราะว่าหน้าเขาหน่อยเนาะพ่อมาสมือนี่กะหน้ากระบาดลายขึ้นนะทุกคนหน่อยลงโดยซ้ำเนาะเพราะว่าหน้าหน้าทงหน้าโคกนะ จากตะกอวามันจะเป็นพูดมันจะเป็นทีเดียวเนาะแล้วก็เสมอแบ่งเป็นสามที่เนาะก็คือคือที่ของแม่แทีของอไอ้อกี้ไอ้พ่อนเนาะน้องสาวเพืนนะ่อนเนาะอันนี้ติดปากเนาะนะมันจะห้องอายนะววาอยู่ตน้นต้นที่อยู่น้องขจ้า,จาตอนยังหน่อยขาจาอยู่นาะห้องขเจเอ้ายเนี่ยบริจักถีบยงนะก็ติดปากกับห้องอ้ายมนะันตลอดเล็ก็แบ่งเป็นสามสามที่ทุกวันนี้นะกับขจ้ากะ เห็ดค่นละอันนี้ในเฮือนกะเห็ดเห็ดส่วนหนึ่งนเนาะน้องไส้เพิ่นกะเห็ดอีกส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งอ่ะหน้าไอคอนนะรู้สึกว่าเสียบผมวาเห็ดจากปีเลยเนาะเพราะว่าทางหน้าขาเจ้ากะหน้าลายหลยเขาเลือกกินอนะ่ะพี่น้องทีทางขาเจ้าทางนั้นมันลายกว่าเนาะทา้งี้ทีกับพรท่านในลายเนาะอยากมีเงินไปซื้อไว้คนะือกันเนาะเพิ่นกะเคยอยากขายไห้ได้แต่ผมมันแพง สื่อหาเงินสื่อบว่ายนีเป็นแพงเนาะเคยๆปีหนั่นเห็นลูกไส้เพื่อนบอกว่าสี่ข้ายไห้่เสาเล้า,ลาสองเสนเพื่อนว่ามันเป็นแพงเนาะหาเงินสองเสนบัได้เนาะเขาค็เลยจอดว้หัน่นเลยเล้นทุกคนเนาะเป็นทีว่างทีโลกตอนนี้กะบบ้เห็ดไทยใส่หน้าใส่เนาะมันเป็นทีของขจา้าวะกับ เฮ็ดดีอ่ะมาได้หรอลัตจังสวัสดีค่ะเป็นยังไงไม่ได้ไลฟ์สดอัดคลิปค่ะนัดจังมาแล้วนะทุกคนในไซเบอร์ฮะก็คือเิวียเนไปเอามาแล้วนะคนใบนอันนี้เขาเอิญใบอีกอย่างใบนำทางใบนำทาง <c oughs> อู้คือลายใบใท่ล่ะใบย,ยินยอมใบย,ยินยอมผ่อมใจการจะเป็นผัวบ้าประเมน สี่ใบพี่เนาะรัจจังจะไปสิดวัคซีนพรุ่งนี้แล้วนะทุกคนเป็นกำลังใจให้รัจจังด้วยนะโอ้เขียวมาเลยดิบบอดาเลยรัจจังใส่แมทเนาะกัเลยบอจิดมันจิดแมทใส่ใส่แมทเลยบวอรได้บ้านแล้วพี่น้องเอกสารไปสิดวัคซีนพรุ่งนี้นะเป็นเป็นกำลังใจให้รัจจังด้วยนะทุกคนโควิดครั้งนี้เราต้องรอดไปด้วยกัน ะจะรับจังเจ็บคอเฮ้อน้ำนี่อ่ะอ่ะสิบ้าน้ำมาให้กินสำหรับคลิปนี้กะฝากไว้เท่านี้ก่อนนะทุกคนเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะที่มีให้รับจังแล้วก็น้องออมแล้วก็ปองด้วยเนาะที่อยู่ทํากันนนี่ขอบคุณอันนี้ฝากขอบคุณในบุญโฮมด้วยค่ากับข้าวแล้วก็ค่าเค,ค้กน้องออมเนาะถิ่น่ายไว้เนาะขอบคุณหลายๆค่ะเนาะบอยยไปแล้วทุกคนไปสู้ๆนะล้วจัง